ก็สวัสดีครับแฟนมวยวันนี้ก็มีประเด็นครับเมื่อวานนะครับ800,000เล็กนี่อยากชกศึกวันนะครับ หลังจากเห็นกุหลาบดำนี่แพ้น็อกเสมาเพชรครับ เจ้าตัวก็บอกว่าขอโอกาสสักครั้งครับได้ชกในรายการนี้บ้างครับสู้ได้ไม่ได้ก็อยากลองครับ เพราะ800,000เล็กนี่กระดูกนี่ก็ถือว่าเหนือกว่ากุหลาบดำอยู่นะครับแม่ชื่อเสียงมาก่อนครับ โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวบอกอยากเจอกับกุหลาบดำอยู่แล้วครับ แต่ขอทำฟอร์มก่อนแต่ย้ายมาค่าย PK ก็ยังไม่ชนะนะครับ ล่าสุดก็ไปแพ้ดากี้มานะครับ วันนั้นที่เขาไม่จ่ายค่าตัวกันแล้วครับ คือ800,000เล็กนี่ก็เป็นจอมที่สร้างกระแสเหมือนกันครับ ครั้งก่อนนี่ก็อยากเจอกับพี่ตันครับแม่ก็ถือว่าสร้างสีสันครับ สไตล์800,000เล็กก็ประเภทบู๊ดุดันครับ ต่อยหมัดฟันศอกครับฉายาเขาไอ้ตับหวานครับ ก็ส่วนกุหลาบดำนี่ก็ไม่กลัวครับ เจ้าตัวบอกไม่กลัว เพราะ800,000เล็กเป็นใครมาจากไหนก็ช่างครับ ชั่วโมงนี้นี่เจอได้หมดครับ แต่ก่อนนี่อาจจะชื่อเสียงนี่พี่แกนี่มาก่อน แต่ตอนนี้นี่ตนเองนี่ก็ไม่เป็นสองรองใครเหมือนกันละครับ กุหลาบดำนี่ก็พร้อมเจอครับถ้าโปรโมเตอร์จัดครับป๋าชุนนี่จัดหรือในศึกวันก็ได้ครับกุหลาบดำไม่มีเกี่ยงครับ คู่นี้นี่ถ้าเจอกันตอนนี้นี่ตามมุมมองนะครับ ถ้าโปรโมเตอร์จัดให้เจอกัน เอาถ้าในศึกวันแชมเปี้ยนชิพนะครับ นวมเล็กนี่ มวยทรงนี้นี่ก็ออกได้สองหน้าเหมือนกันกับ800,000ก็ประเภทเดินหน้าฆ่าลูกเดียวครับ800,000นี่ก็หมัดครับกุหลาบก็หมัดแต่หมัดความแม่นความหนักนี่กุหลาบดำนี่น่าจะดีกว่าครับเพราะยืนมวยมั่นคงกว่าครับแต่800,000นี่ก็จะมีลูกบ้าลูกทรหดลูกซาดิสต่างๆ นานาครับ ถ้าเป็นในรูปแบบมวยไทย 5 ยกนี่ผมว่ากุหลาบดำนี่เหนือกว่า800,000แน่นอนครับ800,000นี่เดินมานี่กุหลาบดำไม่ใช่แต่มวยหมัดอย่างเดียวนะครับ ก็มีแข้งด้วยครับ แต่ถ้าเจอกันในนวมเล็กนี่กุหลาบก็มีโอกาสร่วงได้เหมือนกันครับเพราะ800,000นี่ก็มองว่ากุหลาบดำนี่มีท้องครับเป็นจุดอ่อนนี่หลายไฟแล้วครับกุหลาบดำโดนท้องไม่ค่อยได้ครับ800,000เล็กขอแค่โอกาสครับ แต่กุหลาบดำนี่ยืนยันนะครับว่าไม่กลัวครับไม่กลัวจัดมาเลยครับ ไม่ว่าจะ 3 ยกหรือ 5 ยกก็พร้อมครับโปรโมเตอร์จัดนี่ตนไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ ถ้าโปรโมเตอร์ว่าถึงเจอกันได้ ก็พร้อมเจอครับ พิกัด 138 39 40 ครับ แต่มากกว่านี้นี่ก็ดูว่ากุหลาบดำนี่จะเสียเปรียบนะครับ เพราะอย่างไฟเจอกับเสมาเพชรนี่ก็ไม่ใช่ weight ตัวเองครับ แต่ก็ปล่อยขึ้นไป ก็ตัวเล็กกว่าเห็นเห็นครับ ถ้าพิกัดสัก 138 39 นี่คู่นี้น่าจะสนุกครับ แต่ถ้าเป็นรูปแบบมวยไทย 5 ยกนี่แปดแสนเล็กก็ต้อง ถ้ามุมมองนะครับ ก็ต้องไปตามแก้มือดากี้ให้ได้ก่อนครับ ถ้าชนะดากี้ได้ แล้วก็ทำฟอร์มอีกสักไฟต์สองไฟต์นี่ก็ค่อยเจอกุหลาบดำครับ แต่ในรูปแบบ ONE Championship นี่ถ้าแปดแสนเล็กมีโอกาสนี่ ก็มีโอกาสเจอกุหลาบดำได้ครับ เพราะสไตล์การชกนี่เหมือนกันครับ อาวุธหนักรุนแรง แต่ถ้าเจอกันจริงๆ ถ้าจะให้ชอบนี่ ผมก็ยังชอบที่กุหลาบดำครับ ชอบเพราะ คือยังไงล่ะ หมัดดี แข้งดี ศอกดี แต่หัวใจเป็นรองอย่างเดียวครับ จังหวะฝีมือก็ได้ บู๊ก็ดีครับ แปดแสนนี่แกจะมีหลุดมีหลวมบ้างครับ หลังๆ แกมั่นใจในตนเองเกินไปครับ ก็เลยทำให้แบบฟอร์มยังไม่เปรี้ยงป้างครับ ก็ยังไงคู่นี้มีโอกาสเจอกันแน่นอนครับ ในศึก ONE นะครับ ถ้าแปดแสนเล็กได้มีโอกาสได้ไปชกในศึก ONE แต่ถ้าเป็นมวยไทย 5 ยก แปดแสนเล็กต้องทำฟอร์มสัก 2-3 ไฟต์ก่อนนะครับ ค่อยเจอ ปาชุนบอกแล้ว เจอได้ แต่ต้องทำฟอร์มให้ดีกว่านี้ก่อนครับผม